รู้ไหมคะว่าผักที่เราซื้อกินทุกวันนี้ปลอดภัยจริงหรือเปล่า จะไม่มีสารเคมีตกค้างเลยเหรอ หรือการแค่นำมาล้างน้ำเปล่าจะช่วยลดสารเคมีเหล่านี้ได้ การรับประทานผักส่งผลดีต่อสุขภาพก็จริงนะคะ แต่ถ้าผักที่เรารับประทานเข้าไป มีการตกค้างจากยาฆ่าแมลงในปริมาณที่สูง จะส่งผลดีต่อสุขภาพอาจจะกลายเป็นผลเสียได้ค่ะ ซึ่งกรมอนามัยก็ได้เปิดเผยนะคะ ว่าการกินผักมีผลดีต่อสุขภาพ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ การตกค้างของสารเคมีหรือยาฆ่าแมลง ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเมื่อเราได้รับปริมาณสูงๆค่ะ ซึ่งเมื่อมีการตรวจผักที่มีการขายตามตลาด พบว่ามีผักสด 10 ชนิด ได้แก่ คะน้าค่ะ กวางตุ้ง ถั่วฝักยาว พริก แตงกวา กะหล่ำปี ผักกาดขาวปี ผักบุ้งจีน มะเขือ และผักชีค่ะ ที่มียาฆ่าแมลงตกค้างในปริมาณที่สูง แล้วเมื่อบริโภคไปนะคะ อาจจะทำให้เราเวียนเวียนศีรษะ หน้ามืด ท้องร่วง หัวใจวาย หรืออาจทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ แต่ถ้าเรารับประทานในปริมาณที่น้อยๆนะคะ ในระยะเวลายาวๆ ก็จะมีการสะสมทำให้อาจเกิดเป็นโรคมะเร็งได้ค่ะ นอกจากสารเคมีตกค้างในผักแล้วนะคะ ยังมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ได้ค่ะ เพราะว่าการปลูกมาจากการนำมูลสัตว์มาทำเป็นปุ๋ยใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้มีเชื้อก่อโรคอยู่ในนั้นได้ ซึ่งเป็นสาเหตุของ ระบบทางเดินอาหารค่ะ ซึ่งวิธีรับมือจากการบริโภคนะคะ ก็จะเป็นการทำความสะอาดค่ะ เราควรมีวิธีทำความสะอาดที่ถูกต้อง เพราะว่าแค่เพียงการล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ซึ่งวิธีทำความสะอาดที่วันนี้จะมาแนะนำก็จะมีหลากหลายวิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็จะเป็นการล้างน้ำไหลค่ะ โดยแช่ในน้ำนาน 15 นาที จากนั้นเปิดน้ำไหลผ่านและคลี่ใบผักถูไปมานาน 2 นาทีค่ะ หรือวิธีต่อมาจะเป็นการแช่ในน้ำผสมกับน้ำส้มสายชูค่ะ 5% ในอัตราส่วนน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 4 ลิตร แช่นาน 15 นาทีค่ะ จากนั้นจะมีการล้างด้วยน้ำเปล่า หรือที่ต่อมานะคะจะเป็นการ ใช้เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำ 10 ลิตร แช่ทิ้งไว้ 15 นาที จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ ซึ่งทั้ง 3 วิธีนี้จะช่วยสามารถลดสารเคมีตกค้างจนไม่ก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ ซึ่งกรมอนามัยก็ได้กล่าวไว้เท่านี้นะ